สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับอาจารย์เช้า Channel พบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับเราอยู่ในช่วงของตำนานยอดสาวกวันนี้เราจะไปดูสาวกของพระพุทธเจ้าอีกหนึ่งกลุ่มใหญ่ๆเลยนะครับเรียกว่าเป็นอัครหรือว่าเป็นสาวกที่พระพุทธองค์ยังทรงยกย่องว่าเป็นผู้ที่มีบริวารมากแล้วก็ถือว่าเป็นกำลังในการประกาศพระพุทธศาสนาของพระองค์ครับไม่รู้ว่าตรงนี้เราจะคิดว่าเป็นเพราะบุญญาบารมีของผู้ที่จะได้รับฟังพระธรรมของพระพุทธเจ้าหรือว่าเป็นเพราะบุญญาบารมีของพระพุทธเจ้าที่จะมีบริวารหรือมีสาวกเป็นจำนวนมากและช่วยประกาศพระศาสนาให้แพร่หลายนะครับวันนี้เราจะไปดูตำนานของพระอุรุเวลกัสสปะเถระซึ่งเป็นพระเอหิภิกขุอุปสัมปทาที่ถือว่ามีบริวารมากที่สุดในบรรดาพระทั้งหลายที่บวชในครั้งพุทธกาลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไปดูตำนานของท่านเพื่อได้รู้และเข้าใจว่าทำไมคนเราจึงละทิ้งลัทธิของตนและเข้ามาสู่คำสอนของพระพุทธเจ้าได้พร้อมกันแล้วใช่ไหมครับเราไปรับชมกันเลย พระอุรุเวลกัสสปะเกิดในตระกูลพราหมณ์กัสสปะโคตรมีน้องชาย2คนชื่อกัสสปะเหมือนกันเติบโตขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ได้จบการศึกษาไตรเพทคือพระเวท3อย่างซึ่งเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของพราหมณ์คัมภีร์ไตรเพทได้แก่ ฤคเวทประมวล บทสวดสรรเสริญเทพเจ้า ยชุรเวทบทสวดอ้อนวอนในพิธีบูชายัญต่างๆสามเวทประมวลบทเพลงขับสำหรับสวดหรือร้องเป็นทำนองในพิธีบูชายัญนี่ก็คือไตรเพทหรือไตรเวทที่เป็นคัมภีร์สูงสุดของพราหมณ์ในครั้งพุทธกาลนะครับซึ่งคำว่าไตรก็คือ3นะก็มีฤคเวทยชุรเวทและสามเวทนะครับต่อมาก็ได้เพิ่มอัฏฐเวทหรืออัฏฐพเวทอัฏฐเวทหรืออาถรรพเวทซึ่งว่าด้วยคาถาอาคมและเรื่องราวของไสยศาสตร์เข้ามาเป็นอีกหนึ่งพระเวทจึงเรียกว่าจตุเพทางคศาสตร์หรือจตุเพทางคศาสตร์ก็เรียกแบบนี้ก็ได้นะครับกัสสปะพี่ชายคนโตนั้นมีบริวาร500คนกัสสปะคนกลางมีบริวาร300คน และกัสสปะคนเล็ก คนสุดท้องน้องคนสุดท้ายนั้นมีบริวาร200คนกัสสปะก็เป็นโคตรของเป็นตระกูลของพราหมณ์นะครับผู้ซึ่ง เรียนรู้ไตรเพทจนจบแล้วก็จตุรเพทางคศาสตร์ด้วยนะซึ่งรวบรวมสรรพศาสตร์และก็ความรู้ต่างๆของศาสนาพราหมณ์เอาไว้ตั้งแต่ในครั้งพุทธกาลทั้ง3คนเนี่ยมีบริวารตั้งแต่ยังไม่บวชนะครับเพราะฉะนั้นพอบวชแล้วเนี่ยในครั้งพุทธกาลเขามีคตินิยมว่าถ้าลงเป็นหัวหน้าเป็นลูกน้องเป็นทีมงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วเนี่ยนะครับทำอะไรก็จะทำด้วยกันทั้งหมดดังนั้นชีวิตในท่ามกลางเริ่มต้นเป็นนักบวชของกัสสปะทั้งสามนั้นจะเริ่มต้นอย่างไรพักสักครู่ครับ ต่อมาทั้งสามพี่น้องมีความเห็นตรงกันว่าลัทธิที่พวกตนนับถืออยู่นั้นเนี่ยไม่มีแก่นสารจึงพากันออกบวชเป็นฤาษีชฎิลเกล้าผมเป็นเชิงบำเพ็ญพรตบูชาไฟตั้งอาสมอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลาตามลำดับกันก็คือว่าพี่คนโตอยู่ทางต้นน้ำน้องคนกลางอยู่ทางกลางน้ำแล้วก็น้องคนเล็กก็อยู่ปลายน้ำพี่ชายคนโตเนี่ยอยู่ในอาสมที่คุ้งน้ำตอนเหนืออยู่ที่ตำบลอุรุเวลาจึงได้ชื่อว่าอุรุเวลกัสสปะ ส่วนน้องชายคนกลางเนี่ยตั้งอาสมอยู่ที่คุ้งน้ำถัดไปณตำบลนที จึงได้ชื่อว่านทีกัสสปะ ส่วนน้องชายคนเล็กตั้งอาสมอยู่ที่คุ้งน้ำณตำบลคยาจึงได้ชื่อว่าคยากัสสปะ เมื่อทั้งสามได้ออกบวชและตั้งสำนักของตนจนมีศิษย์มากมายถึง500 300 และ200 คนตามลำดับแล้วนั้นเนี่ยพระพุทธองค์ก็ตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วและก็จำพรรษาแรกที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน หลังจากได้โปรดปัญจวัคคีย์จนได้อริยสาวกร่วมกันถึง5องค์แล้วในพรรษาที่พระพุทธเจ้าประทับจำพรรษาที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันเป็นพรรษาแรกนั้นเนี่ยก็มีพระสงฆ์สาวกมาบวชในพระพุทธศาสนาและปฏิบัติตามแนวทางของพระองค์สำเร็จเป็นพระอรหันต์เพิ่มอีก60รูปด้วยกันเมื่อออกพรรษาแล้วพระบรมศาสดาก็ได้ส่งสาวกทั้ง60รูปนั้นออกไปเผยแผ่พระพุทธศาสนายังถิ่นต่างๆส่วนพระองค์เองก็มายังตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ในเมื่อเดินทางถึงตำบลอุรุเวลาเสนานิคมนั่นเองพระพุทธเจ้าก็เสด็จเข้าไปประทับพักผ่อนภายใต้ร่มไม้ริมทางในไร่ฝ้ายขณะนั้นมีพระราชกุมาร30พระองค์ผู้ที่ได้นามว่าภัททวัคคีได้พาภรรยาไปเที่ยวหาความสุขสำราญในราชอุทยานราชกุมารองค์หนึ่งไม่มีภรรยา จึงพาหญิงโสเภณีไปเที่ยวเป็นคู่เมื่อพวกราชกุมารกำลังเพลิดเพลินสนุกสนานกันอยู่นั้นหญิงโสเภณีได้ขโมยของมีค่าแล้วหนีไปพวกราชกุมารได้ออกติดตามและก็ได้มาพบกับพระพุทธเจ้าในไร่ฝ้ายจึงเข้าไปเฝ้าแล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคพระองค์เห็นหญิงคนหนึ่งผ่านมาทางนี้บ้างหรือไม่พระเจ้าข้าพวกท่านเห็นว่าการแสวงหาหญิงกับการแสวงหาสิ่งที่เป็นประเสริฐในตนสิ่งไหนล่ะดีกว่ากันนี่เป็นพระดำรัสตอบของพระพุทธเจ้าหลังจากที่ราชกุมารทั้งหลายได้สอบถามหาหญิงสาวนะครับราชกุมารเหล่านั้นก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าก็ต้องแสวงหาสิ่งที่ประเสริฐในตนนั่นแหละดีกว่าพระเจ้าข้าถ้าเช่นนั้นท่านทั้งหลายจงนั่งลงตถาคตจะแสดงธรรมให้ฟังพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมให้เหล่าราชกุมารนั้นได้ฟังทั้งหมดรวมทั้งหมดแล้วได้ตั้งใจฟังและก็ได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลตั้งแต่ชั้นโสดาบันจนถึงชั้นสกทาคามีและพระอนาคามีทุกองค์จากนั้นพระพุทธองค์ก็ประทานการอุปสมบทให้แล้วก็ส่งไปประกาศศาสนา นี้เป็นสาวกชุดที่สองที่พระพุทธเจ้า ได้มา แล้วก็ส่งไปประกาศศาสนาเช่นเดียวกันท่านผู้ชมครับท่านผู้ฟังครับ เราก็จะเข้าใจว่าพระพุทธองค์นั้น เมื่อได้ผู้ที่เป็นหลักฐานยืนยันพระธรรมที่พระองค์ได้ตรัสรู้แล้วเนี่ย แล้วก็สั่งสอนให้รู้พอสั่งสอนให้รู้เนี่ยก็ส่งไปประกาศศาสนาเลยนะครับถือว่าเร่งรีบในการประกาศศาสนาเช่นเดียวกันในส่วนพระบรมศาสดาก็เสด็จต่อไปยังตำบลอุรุเวลาเสนานิคมซึ่งเป็นเป้าหมายเมื่อไปถึงตำบลนี้ก็คงเป็นที่อยู่ของกลุ่มเป้าหมายของพระองค์นะครับก็เสด็จเข้าไปยังสำนักของอุรุเวลกัสสปะตรัสขอพักอาศัยสักหนึ่งราตรีแต่อุรุเวลกัสสปะเห็นว่าเป็นนักบวชต่างลัทธิ ดูแล้วก็ไม่น่าไว้ใจจึงบ่ายเบี่ยง บอกว่าไม่มีสถานที่ที่ให้พักพระบรมศาสดาความจริงทราบแล้วว่าอุรุเวลกัสสปะนี้เป็นผู้ที่มีบารมีเต็มสมควรที่จะได้รับฟังธรรมของพระองค์จึงตรัสว่า
ธรรมดาโคย่อมเข้าไปสู่ฝูงโค นักบวชก็ย่อมเข้าไปสู่สำนักของนักบวชถ้าท่านไม่มีความหนักใจตถาคตจะขอพักอาศัยอยู่ในโรงไฟซึ่งเป็นที่บูชายัญของท่านก็ได้
อุรุเวลกัสสปะ ใจหนึ่งก็ ไม่อยากให้พักแต่ใจหนึ่งเนี่ยก็อยากจะทดลองแต่ก็มีความซื่อตรงอยู่พอสมควรจึงกล่าวว่า
ดูก่อนมหาสมณะเราเองนะมิได้หนักใจหรอกถ้าท่านจะพักในที่นั้นก็พักได้ แต่ว่าที่นั้นเนี่ยมันมีพญานาคดุร้ายและก็มีพิษมากอยู่ในโรงไฟนั้นเกรงว่าท่านจะได้รับอันตรายถึงชีวิตก็เป็นได้
เมื่ออุรุเวลกัสสปะไม่ขัดข้องพระพุทธองค์จึงเสด็จเข้าไปในโรงไฟทรงพิจารณาตรวจดูสถานที่ที่สมควรแล้วก็ประทับนั่งสมาธิเจริญกรรมฐานฝ่ายพญานาคเห็นผู้แปลกหน้าผิดกลิ่นเข้ามาในโรงไฟของตนก็โกรธจึงพ่นพิษออกมาเป็นควันไฟอบอวนทั่วทั้งโรงไฟหวังจะทำอันตรายพระพุทธเจ้าให้สิ้นชีวิตแต่พระพุทธองค์ก็ทรงแสดงพุทธานุภาพให้ปรากฏด้วยการบันดาลให้ควันไฟนั้นกลับไปสัมผัสเนื้อหนังเอ็นและกระดูกของพญานาคทำให้ฤทธิเดชของพญานาคเหือดหายไปนอกจากนั้นก็ยังเกิดความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส เอาละครับท่านผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ก็นับว่ามีเนื้อหาและก็เป็นตำนานที่น่าดูน่าชมน่าฟังพอสมควรครับพระพุทธองค์ปราบพญานาคที่อยู่ในโรงไฟของอุรุเวลกัสสปะได้แล้วแต่พระองค์จะปราบอุรุเวลกัสสปะซึ่งเป็นเจ้าลัทธิที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ได้หรือไม่ อันนี้ก็คงต้องติดตามคลิปหน้าครับตอนที่อุรุเวลกัสสปะจะสามารถละลัทธิเดิมและเข้ามาเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าได้หรือไม่อย่างไรโปรดติดตามตอนต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาจารย์เช้า Channel นะครับสวัสดีครับ